สวัสดีค่ะ มาพบกับครูติ๋วนะคะ กับการจัดประสบการณ์วิชาวิทยาศาสตร์ ของนักเรียนชั้นป .สาม โดยครู montira ปลื้มใจจ้า วันนี้นะคะมารู้กันเลยดีกว่าว่าครูติ๋วจะสอนเรื่องอะไรคะ เรื่องวัฏจักรชีวิตของสัตว์ค่ะ อ่า มาดูกันนะคะ ว่าครูติ๋วจะให้ดูอะไรกันวันนี้ ก่อนอื่นครูขออธิบายนะคะ เกี่ยวกับความหมายและที่มาก่อน นักเรียนหยิบสมุดนะคะ วิชาวิทยาศาสตร์มาบันทึกข้อมูลจากการเรียนในวันนี้นะคะ โดยผ่านสื่อคลิปวิดีโอชุดนี้นะคะ ด้วยลายมือที่สวยงามนะคะ ลูกอ่านง่ายหน่อยนะคะ อ่ามาดูกันเลยค่ะ วัฏจักรชีวิตของสัตว์ เขาบอกว่าวงจรชีวิตของสัตว์หมายถึงชีวิตการเจริญเติบโตของสัตว์ที่เจริญเติบโตต่อเนื่องกันมาอย่างเป็นระเบียบ การเจริญเติบโตของสัตว์บางชนิด จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากในการเจริญเติบโต เช่น กบ ตอนแรกมาจากแม่ครั้งแรกจะเป็นไข่ใช่ไหมคะ หลังจากนั้นจะเปลี่ยนจากไข่กลายเป็นลูกอ๊อดตัวดำๆมาค่ะ เมื่อโตขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งหางจะหดนะคะ แล้วไม่มีเลยอะค่ะ ไม่มีหางแล้วอะค่ะ มันก็จะหากินบนบกจนกลายเป็นกบนะคะ นั่นคือตัวอย่างของสัตว์บางชนิดที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะอ่า นักเรียนมาดูตัวอย่างนะคะ ที่ครูให้วันนี้เป็นแผนภาพวัฏจักรชีวิตของมนุษย์เรา ก็คือตัวเราเอง ตัวนักเรียน ตัวคุณครูนะคะ ก่อนที่เราจะมาถึงวันนี้ได้ แน่นอน คุณแม่ต้องตั้งท้องก่อนใช่ไหมคะ อ่า ตอนขณะที่เราตั้งท้องนี้นะคะ คุณแม่ของเราอะค่ะ ก็ในขั้นตอนนั้น คุณแม่ของเราก็อยู่ในขั้นมนุษย์เต็มวัยนะคะ ก็คือเป็นคนครบทุกส่วนและสามารถมีความคิดนะคะ พัฒนาการต่างๆได้ดีนะคะ และเมื่อคลอดออกมาปุ๊บก็จะเป็นเด็กทารกใช่ไหมคะ เป็นน้องๆตัวเล็กๆที่เพิ่งคลอด นั่นคือมนุษย์วัยแรกเกิด แต่เมื่อนานไปเข้า เด็กทารกผู้นี้ก็จะวงเวียนนะคะ ไปโตเต็มวัยอีกครั้งหนึ่ง และถ้าเป็นผู้หญิงเราก็จะมีการตั้งครรภ์ใช่ไหมคะ ตั้งท้องจนกระทั่งคลอดออกมาอีกนี่คือวัฏจักรชีวิตของมนุษย์เรานะคะ ทุกคนย่อมมาจากท้องแม่ท้องพ่อแค่นั้นทั้งนั้นนะคะ ทีนี้มาดูนะคะ ชีวิตของจัดของสัตว์บ้าง ครูขอยกตัวอย่างวัฏจักรชีวิตของไก่นะคะ นักเรียนรู้จักไก่กุ๊กกุ๊กไหมเอ่ย อ่า ไก่นะคะ ที่เขาถามว่าไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนนะคะ อ่า มันยังไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดนะคะ ที่เราแน่ๆเลยที่เรารู้ก็คือว่าเรานำไก่มาเลี้ยงใช่ไหมคะ ไก่ตัวนั้นอาจจะเป็นไก่ไข่หรือไก่บ้าน ไก่เนื้อไก่อะไรก็ได้นะคะ ขณะที่เราเลี้ยงเลี้ยงจนกระทั่งตัวโตเต็มวัยนะคะ สามารถผสมพันธุ์ได้และ ออกไข่มาได้ เมื่อออกไข่ปุ๊บไข่นี้นะคะ เมื่อทำการฟักจากคุณแม่นะคะ แม่ไก่ที่ฟักลูกนะคะ กกลูกเอาไว้ วันหนึ่งก็จะออกมาเป็นลูกไก่ตัวเล็กๆ ลูกเจี๊ยบอะค่ะ อ่า นะคะ หลังจากนั้นลูกเจี๊ยบเมื่อเราได้รับอาหารหรือเขาอาหารเองตามธรรมชาตินะคะ เขาสามารถหาได้แล้วคุ้ยเขี่ยนะคะ ได้แล้ว เขาก็จะมีขนาดของลำตัวโตขึ้นโตขึ้นจนกระทั่งกลายเป็นตัวเต็มวัยค่ะ อ่า เห็นไหมคะ เมื่อเป็นตัวเต็มวัยเสร็จ เราก็จะมีการผสมพันธุ์ใช่ไหมคะ ทั้งผสมพันธุ์แบบธรรมชาติและผสมพันธุ์เทียม โดยปศุสัตว์นะคะ อ่า หรือผู้ที่เชี่ยวชาญนั่นเอง เราผสมพันธุ์เองไม่ได้นะคะ เดี๋ยวไก่เสียชีวิตได้ เมื่อมีการผสมพันธุ์ปุ๊บก็มีไข่ออกมาอีก แล้วก็เป็นลูกอีก ลูกก็โตเต็มวัยอีก นี่แหละค่ะ เขาเรียกว่าวัฏจักรที่เป็นวงจรชีวิตของสิ่งมีชีวิตนั่นเองนะคะ อ่า นักเรียนมาดูใบงานนะคะ วัฏจักรชีวิตของสัตว์หน้าที่ สี่สิบสาม และ สี่สิบสี่ จ้า น้องๆเปิดลงไปดูนะคะ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้ครูขอ ยกหน้าจอมาให้ดูอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ ชัดที่ชัดกว่าก็เป็นของนักเรียนนะคะ น้องเปิดขึ้นมานะคะ ลงวันที่ลงชื่ออะไรเรียบร้อยนะคะ เพื่อแสดงความเป็นเจ้าของนะคะ และน้องก็บันทึกกิจกรรมนี้ลงไป นะคะ แต่ถามว่าทำได้ไหมอ่ะ ทำได้ยังไง อ่า ลูกต้องเรียนรู้ก่อนใช่ไหมคะ เดี๋ยวไปเรียนรู้กันเลยจ้า เรามาดูวงจรชีวิตของกบนะคะ วัฏจักรชีวิตของกบ กบเริ่มแรก เราจะเจอไข่ก่อนใช่ไหมคะ อ่า ไข่ พอไข่เสร็จ เขาก็จะมีลักษณะตัวดำๆแบบนี้ค่ะ อ่า เป็นลูกอ๊อด ลูกคอกบ้านเราอะค่ะ ที่เราเห็นกันในน้ำอะค่ะ หลังจากนั้นลูกอ๊อดตรงนี้ค่ะ หางของเขาก็จะหดไป นะคะ ใน ยี่สิบถึงสามสิบ วันหางลูกอ๊อดก็จะหดไปแล้วก็กลายเป็น ลูกกบตัวเล็กๆนะคะ มองดูไกลๆเหมือนกับ ลูกเขียดอ่าประมาณนั้นนะคะอ่าแต่นี้มันจะลักษณะไม่เหมือนกันนะคะ กับเขียดอ่าลูกกบตัวเล็กๆแปดเดือนถึงสามปีก็จะเป็นลักษณะของตัวเต็มวัยก็คือตัวโตแล้วอะค่ะ นะคะ หลังจากนั้นเมื่อเขาทำการฟักไข่ผสมพันธุ์กันตามธรรมชาตินะคะ เขาก็จะมีลูกในท้องเหมือนกันเลยค่ะกับมนุษย์เรา แล้วก็จะไข่ออกมาเป็นไข่ แบบนี้เหมือนเดิม ไข่เสร็จก็จะเป็นลูกอ๊อดเหมือนเดิม ลูกอ๊อดเสร็จก็จะเป็นลูกกบตัวเล็กๆ หลังจากนั้นก็เป็นตัวเต็มวัย นี่คือวัฏจักรชีวิตของกบ นะคะ อ่า เราไปดูกัน ต่อไปมาดูวัฏจักรชีวิตของปลาทูนะคะ ตรงกับแบบฝึกหัดนะคะ ทั้งสองวัฏจักรนี้นักเรียนสามารถบันทึกลงไปได้นะคะ อ่า ปลาทูเริ่มจากครูขอเริ่มเหมือนกันนะคะ เริ่มจากไข่ปลาทูก่อน ไข่ปลาทูที่เรากินกินกันนะคะ ไข่ปลาทูนึ่ง ปลาทูต้ม ปลาทูทอดของคุณแม่ที่แม่ทำให้ทานนะคะ ไข่ปลาทูนะคะ เห็นไหมคะว่ามีไข่จำนวนฟองเยอะ อ่า ไข่ปลาทูก็จะกลายมาเป็นตัวลูกปลาทูนะคะ ออกมาเป็นลูกตัวเล็กๆก่อน หลังจากนั้นก็จะเป็นตัวเต็มวัย จนกระทั่งมีการปฏิสนธิ มีการผสมพันธุ์กันตามตามธรรมชาติ ก็จะออกไข่มาเหมือนเดิม สังเกตว่าวัฏจักรชีวิตของปลาทู ยุ่งยากไหมคะ กี่ขั้นตอนคะ อ่า มันจะเป็นลักษณะของ ไข่และตัวเล็ก ตัวเล็กก็คือตัวอ่อนนะคะ จนกระทั่งเป็นตัวเต็มวัย สังเกตตัวเต็มวัยกับตัวอ่อน ลักษณะของเขาเหมือนเดิมไหมคะ แตกต่างกันไหม เหมือนเดิมใช่ไหมคะ แตกต่างกันตรงขนาดนั่นเอง แต่ถามว่ารูปร่างก็เปลี่ยนไหมคะ ไม่เปลี่ยน ซึ่งไม่เหมือนกับกบเมื่อกี้นะคะ กบเมื่อกี้เห็นไหมคะ จากไข่เป็นอะไรก่อนเอ่ย หลังจากนั้นเป็นอะไร อ่า นักเรียนฝึกสังเกตนะคะ อ้าว ไปดูต่อกันเลยจ้า มาดูนะคะ ตรงนี้ครูสรุปเป็นวัฏจักรของกบและปลาทูให้นักเรียนดูนะคะ กบมันมีกี่ขั้นตอนคะทั้งหมด นักเรียนดูของกบค่ะ กี่ช่องคะ สี่ใช่ไหมคะ กบมีวัฏจักรชีวิตแบบสี่ขั้นตอน ส่วนปลาทูมีวัฏจักรชีวิตแบบกี่ขั้นตอนคะ สามขั้นตอนนะคะ แล้วถามว่าอันไหนมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นคะ ระหว่างของกบกับของปลาทู ของกบใช่ไหมลูก จากไข่มาเป็นตัวออสก่อน ใช่ไหมคะ กลายเป็นลูกออสก่อน ลูกออสสลัดหางออกปุ๊บก็จะกลายเป็นกบ เห็นไหมคะ แต่ระหว่างช่วงนี้ค่ะ ช่วงช่วงลูกกบกับกบตัวเต็มวัยจะเหมือนกัน แตกต่างกันตรงขนาดแค่นั้น แต่มันจะแตกต่างและเปลี่ยนแปลงอยู่ตรงช่วงลูกออสนั่นเองนะจ๊ะ มาดูของปลาทู ปลาทูเราก็เหมือนเดิมนะคะ วัฏจักรของเขามีสามขั้น แต่สังเกตว่าเปลี่ยนแปลงเยอะไหมคะ ไม่เยอะ ถ้านักเรียนสังเกตให้ดีจะมีการเปลี่ยนแปลงแค่สอง แค่ขั้นเดียว จากไข่เป็นปลา ใช่ไหมคะ เขาไม่มีลูกอ๊อดเหมือนกับลักษณะของกบ ดังนั้นของเขาจะไม่มีการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงจะมีอยู่ในกบนะคะ พอทำได้ไหมคะใบงาน ได้ไหมคะลูกๆ อ่า นักเรียนทำใบงานให้สวยเลยนะคะ เขียนให้เรียบร้อย ส่งคุณครูนะคะ วันนี้ครูติ๋วก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ ไว้พบกันใหม่ในคาบต่อไปนะคะ ดูแลสุขภาพนะคะ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะ หมั่นล้างมือเยอะๆ ออกไปไหนนอกบ้านก็ใส่แมสนะคะ พกเจลไปด้วย วันนี้สวัสดีค่ะ